มาแล้วมาแล้ว ฝนมาแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้อะไรมานะ ฝนมาแล้วต้องรีบรีวิวเลย วันนี้เดี๋ยวกาญจะเอาแบบไวๆให้ลูกค้ารู้ว่าคันนี้คุ้มค่าขนาดไหน เพราะราคาลงจากป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อุ้ยไม่ใช่สิ หกสิบ หกสิบ เนี่ยลูกค้าราคาดีงามมาก นี่คันนี้นะคะจะเป็นฮาวาน ต้องบอกลูกค้าก่อนนะ เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ย้ำว่าไฮบริดนะคะ รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า Ultra ด้วยนะ และไฮบริดเขารับประกัน แปด ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริดนะ คันนี้การบอกเลยว่าน่าเล่นมาก ดูข้างในไหมอ๋อ นี่อ๋อ ลืมบอกลูกค้า คันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะ นี่ ภายในสวยหวานมาก ต้องบอกเลยนะคะ การชอบเบาะที่สุดเลย เบาะแบบลายสปอร์ต สวยเท่หวาน โอ้โห บอกเลยค่ะว่า สำหรับลูกค้าที่อยากได้นะ นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไป มานี่ มานี่ อย่าไป อย่าไป เป็นไง คู่มือ book service นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้ดูแลศูนย์เข้าศูนย์ตลอด ไมล์สองหมื่นก็จริง แต่ลูกค้าดูเลย ดูแลดียิ่งกว่าลูกอีกอะอ๋อ แล้วต้องบอกลูกค้านะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ นี่มาช่วยหาริ้วรอยกันมาอ๋อ ถึงได้บอกว่าคันนี้สภาพใหม่ของจริงนะ ภายในใหม่กิ๊บมาก ออปชั่นดีนะคะ อย่าลืมน้องน้องที่ถือกล้อง เอ๊ะเอ๊ะนี่ซันรูฟเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยนะ นี่เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูเลย ว่าซันรูฟของเขาอะเฮ้ยใหญ่ อุ้ยจะไปเปิดไฟกัน เอางี้ ลูกค้าซันรูฟเปิดตรงไหน <laughs> อ่าเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะคะ บอกเลย คันนี้เป็นคันแรกที่การได้มาเลยนะ แล้วเอามาจัดโปรราคาถูกสุดในตลาดให้ดูเลยนะ นี่ แล้วลูกค้าดูซันรูฟ ใหญ่มาก บอกเลยว่าใหญ่กว่ารถ เอส ยู วี อีกนะคะ นี่ดูและที่สำคัญนะ มันทำให้ภายในดูกว้างมาก สวยอะการนั่งให้ดูลูกค้า นี่ดูขาเลย อ๋อและอย่างหนึ่งดูแอร์ นี่ แอร์หลังมีนะคะ ภายในกว้างนะคะ แล้วก็ภายในดีไซน์สวยมากนะคะ การต้องบอกลูกค้าก่อนว่า ถ้าสู่ความสวยการดีไซน์ให้อันดับต้นๆเลย นี่ แล้วฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า โอ้โห คือพูดไม่หมดอะคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นดีมาก และต้องบอกลูกค้านะคะ สีเดิมๆ ไม่มีไขน็อตเลยนะ นี่นะคะ ได้รับการตรวจสภาพแล้วจาก Inspection One to Car ด้วยนะคะ รถเกรด A ห้า ดาวนะคะ นี่วนมาอีกสักรอบ เออ ไม่ไหม นี่เดี๋ยวไม่ได้โชว์ไมค์นะคะ ก่อนที่ฝนจะมา ไมล์น้อยมากๆ สองหมื่น ลูกค้า สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นพวงมาลัยเลยค่ะ multifunction นะคะ มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะลูกค้า แล้วบอกเลยว่าระบบต่างๆ มีเยอะมากนี่ หน้าจอเนมาครบ เห็นไหมคะ Navigator ก็มา แล้วลูกค้าดูเขาเอาโลโก้มาดีไซน์ อุ๊ย นี่มันตลับแป้งหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เกียร์นะคะ ลูกค้า เกียร์แบบว่าหมุนนะ เป็นไง ไฮโซไหม เกียร์สวยมากเลยเนาะอ๋อแล้วเบรกมือไฟฟ้าเบรกโคอะไรคือมีครบเลย นี่ลูกค้าดูเลย ดีไซน์สวยสมมงความเป็นฮาวานนะคะ และต้องบอกลูกค้าเลยว่าถ้าใครอยากได้นะ คันนี้ โอ้โห ราคายังไงดี ราคายังไงดีนะ เกริ่นไปแล้วใช่ไหม ว่าราคาลงจากป้ายแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ การจะตั้งราคาถูกสุดในตลาดเลย HAVAL H หก H หก หรือ H หก ลูกค้า H หก ไหมเออ เขาเรียกยังไงบอกด้วยเนาะ <laughs> จะได้ตามเทรนถูกเนาะ เป็นฮาวานนะคะ รุ่นท็อปสุดไฮบริดนั่นเองขอย้ำนะลูกค้า แล้วก็นะคะ ไมล์สองหมื่นโลเท่านั้น ไฮบริดข้อดีของเขาก็คือ เขารับประกันในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริด แปด ปี อันนี้ไม่ใช่ plug-in นะลูกค้า เป็นไฮบริดเวลาใช้ไปมันจะปั่นนั่นเองนะคะ และข้อดีไมล์น้อย สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะ และมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ โอ้โห ออปชั่นเยอะมาก มีสรุปด้วยนะ และวันนี้นะคะ ราคาลงจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของป้ายแดง ขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาดีงามมาก ต้องบอกลูกค้าเลยนะว่าซื้อสดก็ได้นะคะ ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อจัดไฟแนนซ์ยิ่งดีเลย เพราะว่าฟรีดาวน์ได้ด้วย จะดาวน์ไปทำไมล่ะลูกค้า ก็คันนี้การตั้งฟรีดาวน์ ต้องบอกเลยนะ ตอนแรกการจะตั้งเลขหกเลขเจ็ดเออ มันฟรีดาวน์ไม่ได้ แต่วันนี้การตั้ง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ไปเลย บอกเลยใครอยากได้การมีคันเดียวนะ สภาพป้ายแดงต้องคันนี้เลย